สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นของใหญ่กันนะครับ ก็คือ Sodo Chronicle Sodo Chronicle Kamen Rider Rider Drive นะครับ อันนี้คือ Tridoron นะครับ เป็นกล่องใหญ่ของไดแหละที่ออกมา แล้วราคาค่อนข้างสูงด้วย อันนี้ ราคาหน้ากล่องเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ แพงกว่าของไฟทุกเซต ไอ Jet Striker ของไฟเนี่ยยังไม่แรงเท่านี้นะครับ แต่ว่า Jet Striker กล่องใหญ่กว่าด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เป็นสินค้า Limited Premium Bandai นะครับ โอ้แกะไงดีวะ แต่ว่ากล่องมันเล็ก แต่ว่ามันน้ำหนักน้ำหนักมันเยอะนะ น่าจะอัดมาแน่นอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่ารถมันจะขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเล่น Jet Striker เนี่ย ก็ทำผมอึ้งไปแล้วว่า ว่า Sodo ถ้าเอาจริงจะขนาดไหน โอ้ย หนักเลย อันนี้ อ่า แพ็กเกจกล่อง อย่างที่เห็นก็เป็นสีขาวดำนะครับ เหมือนสไตล์ของตัว Sodo แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ๊ะ กล่อง กล่องมันเปิดยังไงวะ ไม่สไตล์ของ Sodo สไตล์ของพี่บันได กล่องเป็นแบบ โอ้ย หรูหรา หรูหราเกิน อ่ะ เปิดแบบนี้นะครับ เปิดเหมือนแบบกล่องเค้ก ก็จะมีฝาพับให้ ก็จะมีของข้างใน อ่ะ มีอะไรบ้างไหนดูซิ อันนี้น่าเป็น part ล้อใช่ไหม แต่ว่าส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวต้องไปประกอบไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ part ติดล้อ อันนี้กระจกหลังคานะครับ ชิ้นก็ใหญ่อยู่ สีแดงก็สวยนะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ โอ้โห มาทั้งคัน อาจจะประกอบไม่ต้องเยอะแล้วเนี่ย ประกอบง่ายแล้ว อ่ะ แล้วก็ล้ออีกสองข้าง มีอะไรบ้าง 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 อ่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ หนึ่งแผ่นไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมไปประกอบไปเดี๋ยวเอามาให้ดูพร้อมกับตัวของไดนะครับ ตื่นเต้นมากๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบรถไตโดรอนมาแล้วนะครับ หรือว่าไตไตโรดอน หรือว่าไตโดรอนนะ สักสักอย่างหนึ่งผมเรียกผิดบ่อยมาก ไม่ <laughs> เป็นไรนะฮะ ก็อันนี้ส่วนที่ต้องประกอบเนี่ย ก็จะมีส่วนหน้ารถนะครับ ไฟสอง แล้วก็ไอตัวกระบังข้างหน้า แล้วก็ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กของล้อ อันนี้ตรงตรงแม็กของมันนะครับ ที่เป็นรูปตัว อาร์ อันนี้ แล้วก็ส่วนของ เนี่ยล้อสำรองเนี่ยที่มันปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านบนเลยก็คืออันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรถหนึ่งคัน อันนี้ผมยังไม่กล้าประกอบแบบแน่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู detail กันครับ ก็ด้านหลังเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของ ไดแบบกลับหัวนะครับ เพราะว่ามันมีแบบการแปลงร่างโหมดอื่นๆอยู่ของรถนะครับ ก็เลยเป็นดีไซน์ประมาณนี้ ไฟด้านท้ายนะครับ ก็สวยงามเป็นชิ้นใสนะครับ แล้วก็มีสองท่อสองฝั่ง แล้วก็ล้อหมุนได้นะครับ แล้วก็ล้อเนี่ย ลูกเล่นเขาจะมีลูกเล่นอันนี้นี่ ดูว่ามันจะขยับตามด้วยนะ อันนี้ แล้วก็ส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่มีรู สามจุดห้า มิลนะ เราไม่สามารถ action กับรถอันนี้ได้แบบว่าให้มันบินให้มาอะไรแบบโดยการเอาฐานค้ำได้นะครับ อ๋อ มีส่วนนอกประกอบอันนึงคือกระจกข้างรถนะครับ กระจกข้างรถอันนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรพูดถึงอีกดีไซน์ตัวของด้านหน้านี่ ไฟจริงๆก็มีชิ้นใสครอบอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ ทั้งสองอันเลยเป็นชิ้นใสครอบ ก็สมราคา สมราคาดีนะ ก็ใช้ได้เลย แล้วก็มาดูที่ด้านในกันเถอะ อ่ะ อันนี้ตัวฝาครอบที่มีทำสีมาให้แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีเรียกว่าอะไร มันเป็นที่พับของตัว ดี เอ็กซ์ อะครับ อันนี้ก็รถในเรื่องเขาก็มี ไอตัวของ Sodo ก็เลยใส่มาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ลูกลูกเล่นอะไรก็ตาม อันนี้ก็มีเรื่องของการลงสีนะครับ ประตูรถเปิดได้นี่อย่างหรูเลยนะครับ รถมันเท่มากเลยอะ นี่เปิดได้สองข้างนะครับ ก็มีพวงมาลัยให้ดูนะครับ ก็มีพวกเกียร์ข้างพวงมาลัย รูเสียบเบลต์ซังนะครับ เบาะด้านข้าง ตัวรายละเอียดของรถด้านหลังด้านข้างนะครับ ก็คือดีมาก งั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไดรฟ์ขึ้นไปขับนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอานี่มาก่อนพวงมาลัยนะครับ เอามาให้ถือกัน เพราะว่าถ้าไปถือในรถเนี่ยก็จะเสียบลำบาก ควรจะเซ็ตให้ไดถือตั้งแต่ตอนนี้เลย ยังไงดี ถือ ชึบ อ่ะ แล้วก็ขยับขาไปประมาณนี้นะครับ จริงๆตัวเบาะก็ถอดออกได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เวลาที่ขับรถเนี่ย ตัวเข็มขัดนะครับ ก็จะถูกเซตไว้ตรงนี้แทน เสียบเข้าไป ซึ่งเขาจะให้สติกเกอร์นะครับ ของเบลซังในอารมณ์ต่างๆมาด้วยนี่นะครับ อยู่ด้านนี้ ก็มีเข็มขัด เอ้ยพวกสติกเกอร์ของคอนโซลอะไรพวกนี้ แต่ผมไม่อยากติดสติกเกอร์เดี๋ยวมันจะดูเก่านะครับ แล้วก็สอดขาเข้าไป แล้วก็เสียบ มือหลุดเลย ชึบชึบ ชึบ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  อ่ะได้ละ นี่ก็เซตให้นั่งรถเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครมีไกมุก็สามารถให้ไกมุมานั่งได้ อ่าอันนี้ก็สามารถ ปิดฝาได้ด้วยอาจจะดูแน่นสักนิดนึงอ่ะไหลยับเลย โอเคพอนั่งรถได้แล้วเราก็ ปิดฝา ก็จะมีเดือยให้เสียบนะครับเดือยล็อกไม่ยาก กดลงไปเลยชึบ อ่ะยังไม่ลง แต่จริงก็ไม่ต้องล็อกแน่นก็ได้นะก็ถอดถอดออก ถอดใส่ถอดใส่เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องไปล็อกอะไรมัน แน่นๆอ่ะถอดกระจกออกกันเอ้ยเปิดประตูกัน เปิดประตู โอเค จะได้ใส่กันง่ายๆหน่อย ชึบ เออใส่ยากจังเฮ้ย งั้นเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมา ดูอีกทีนะครับ พอตัดกล้องแป๊บเดียวก็เสียบลงเลยนะครับนี่เสียบไม่ยากไม่ยากแค่ต้องลงแม่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็กดไอที่เพเยอมาเมื่อกี้ลงไปอ่าตอนนี้ก็จะ ได้แล้วก็จะมี ไดร์ในรถ คันนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะด้านหน้าเพเยอนิดนึงเอาลงไปลงไป นี่นะครับ ก็ในส่วนของลูกเล่นเนี่ยก็จะมีอันนึงคือการ เปิด ฝานี้นะครับฝาฝานี้ในเรื่องที่เป็น ส่วนที่จะยิงพวก พวกอะไรนะพวก เวลาเปลี่ยนยางอ่ะที่เขาจะเปิดตรงนี้นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ประกบอันนี้กลับเข้าไป ชึบ นี่นะครับ แล้วก็เสียบอันนี้กลับด้านข้าง นี่ก็จะเป็น เวลาที่จะยิงล้อออกมาส่งให้กับไดนะครับ ก็ใช้ลูกเล่นอันเนี้ยปิดปิดได้ดี ก็ดึงออกง่ายด้วยอ่ะ ต้องดึงออกหลายส่วนหน่อยที่จะ เปลี่ยนชิ้นนี้นะครับแต่ก็ได้กับการซ่อนที่แนบเนียนก็ถือว่าโอเคนะครับ ประกบกลับลงไป ถ้าอยู่ในโหมดรถธรรมดา ชึบ และต่อมาลูกเล่นอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นการ เอายางพวกนี้ที่เขา มีมาให้ในชุดหนึ่งเนี่ยเอามาเสียบกับแม็กแล้วเราก็สามารถไปแปะแปะแปะที่รถได้แล้วเดี๋ยวผมมา แปะเดี๋ยวเอาให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไปแปะล้อเรียบร้อยนะครับ คือเราทำได้ด้วยการดึง ดึงไอตัว R ของฝั่งนี้ออก ก็จะสามารถแปะล้ออันนี้เข้าไปได้นะครับ ก็ล้อแปะแล้วเท่มากเลยอ่ะ นี่นะครับ ส่วนของฝั่งนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เขาให้มา หกล้อเลย แต่ว่าตอนนี้ล้อยังไม่ครบ ติดไปมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ของอีกฝั่งหนึ่งก็เลยรอชุดสองกันดีกว่า แล้วค่อยเอามาเล่นด้วยกันนะครับ ต่อมาก็มาเทียบขนาดอันนี้รถ ไตโดรอนเนาะ แล้วก็ ตัวใหญ่สุดที่ Sodo เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็คือ เจสไตเกอร์นะครับ ก็จากที่ดูแล้วเจสไตเกอร์ใหญ่กว่านะครับ เจสไตเกอร์ถูกกว่าด้วย นี่เทียบขนาดกัน แต่ด้วยความที่เจสไตเกอร์มัน มันแฟนซีเนาะ ขนาดมันก็เลยเวอร์ได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนยิ่งถ้าเจสไตเกอร์เปิดเปิด missile เนี่ยยิ่งใหญ่เข้าไปอีก ส่วนเรื่องความสูงก็สูงกว่าเหมือนกัน อ่ะลองเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ไซส์ ปัชชานะครับ อ๋ออันนี้ใหญ่เกินกล้องไปเลย อ่ะ อันนี้นะครับก็ ใหญ่กว่าขึ้นไปอีก แต่ว่า มันก็คนละแบบเนาะ มันก็คนละแนวกัน อันนี้ก็เพราะว่าอยู่ในหน้านี้ด้วยก็เลยสูงกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ Review เพียงประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว Sodo ไตโดรอนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อาจจะหาซื้อยากหน่อยเพราะว่าเป็นนี่แต่พีบันไดนะ แล้วก็ ปิดพีจนถึงช่วงสินค้าออกไปแล้วด้วยนะครับ ก็อาจจะตามยากสักนิดนึงนะครับ เหมือนกับของ ริวคิหรือของตัวไฟเนี่ยก็ตัวที่ออกไปแล้วก็จะหาค่อนข้างยากลำบากหน่อยนะครับ คนปล่อยน้อยด้วยเพราะว่าคนสั่งน้อยเพราะราคามันค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ Raida Toys Collector สวัสดีครับ